เสิร์ฟ กาแฟค่ะเสิร์ฟอาหารเสิร์ฟอ่ะเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งพอแล้วพอแล้วพอแล้วพ่อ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  อ้าวอันนี้อาหารเสริมพ่อหยิบอาหารเสริมก่อนเออให้คุณพ่อคนขยันนะคะแล้วก็กาแฟดำอ่าน้องชายนะคะผู้ช่วยอุตส่าห์มาช่วยนะคะเนี่ยวันนี้มาช่วยพ่อนะคะอ่าพ่อวางเดี๋ยวมีโอวัลตินอีกนะเดี๋ยวพ่อกินโอวัลตินต่อเอาไปวางไว้นะโอเคเดี๋ยวมากิน
เก็บแล้วจะได้เปิด
เสิร์ฟอาหาร เช้านะคะให้คนเย้ทุกคนที่สวนมีผู้ช่วยแล้วนะคะ <laughs> ผู้ช่วยผู้ใหญ่ผู้ช่วยกำนันอ่ะไม่ใช่ค่ะผู้ช่วยพ่อนั่นเองนะคะวันนี้น้องชายมาเที่ยวบ้านสวนนะคะ เขาเรียกว่าวันหยุดปีใหม่นะคะก็มาพักผ่อนพักผ่อนหรือเปล่าก่อน <laughs> มาลงมือช่วยพ่อนะคะพอดีว่าช่วงเช้าอ่ะพ่อทำ เขาเรียกว่าดายหญ้าในจุดนี้นะคะพ่อก็จะทำแปลงผักอีกนะคะทุกคนดูสิแปลงผักตรงนี้เมื่อวานก่อนนี้ทำกับพ่อไปเมื่อวานสิไม่ใช่เมื่อวาน เมื่อวานนี้เองค่ะทุกคนเนี่ยค่ะที่รักจังพ่อทำแปลงผักตรงนี้เนาะแล้วก็ล้อมสแลมไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เช้าวันนี้ค่ะคุณทุกคนค่ะเนี่ยพ่อก็มาทำแปลงผักตรงนี้เพิ่มนะคะพอดีพอดีโชคดีน้องชายมานะคะทุกคนวันหยุดปีใหม่น้องมาน้องก็มาช่วยนะคะเนี่ยค่ะก็มาช่วยเบาแรงพ่อไปนิดนึงนะคะช่วยดายหญ้าทำแปลงผักนะคะนี่แปลงผักที่พ่อจะทำเมื่อเช้านี้พ่อพูดว่าพ่อจะทำแปลงผักล้อมทั้งสวนเลยไอ้ยะไม่ไหวแล้วมั้งคะคุณพ่อจ๋าแบ่งไม้ดอกไม้ประดับให้ลูกบ้างก็ได้นะคะ <laughs> คุยกับพ่อเมื่อเช้านี้พ่อก็จะได้เวลานะคะขยันของพ่อนี่ก็ขยันจริงๆเลยนะคะพ่อก็จะทำผักปลูกเต็มสวนเลยค่ะทุกคน <laughs> ดูแลไหวก่อน <laughs> หลังจากก็มีหน้าที่รดน้ำนั่นแหละค่ะพ่อก็ปลูกไปลูกก็รดน้ำไปนะคะแล้วก็สุดท้ายลูกก็เก็บกินนั่นแหละ <laughs> กินได้เยอะเท่าไหร่เนาะคนเดียวนักจังเองนะคะก็คำๆนะคะเพื่อนๆจ๋าก็ตามชมนะคะว่าชีวิตสาวชาวสวนรักจังจะเป็นอย่างไรนะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะติดตามชมนะคะผลงานฝีมือน้องชายก่อนนะคะตอนนี้ได้หญ้าแล้วอย่างขมักเขม้นนะคะ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะบ๊ายบายสวัสดีจ้า อ้าวคนหล่อบ๊ายบายกล้องหน่อยครับบ๊ายบายเย้